สวัสดีครับผมพบกับผม Leeminnon คนหน้าเฮียนะครับ แห่เราเล่น Leeminnon Channel ครับผม วันนี้นะครับเป็นวันที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตา รอคอย นะครับ เกี่ยวกับ การยิง ad โฆษณา นั่นเองนะครับผมเพราะว่า ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าการยิง ad โฆษณามีข้อดีข้อเสียยังไง ผม พูดไปบ้างแล้วใช่ปะ ใช่แล้วแหละ ทำไมผมถึงเอาเรื่องการยิง ad โฆษณามาพูดใน ตอนท้ายๆเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าไปเนี่ยคือบางคนแม่งแบบ อย่างผมผ่านมากับตัวเองใช่ป่ะว่า กูแม่งแบบหลังจากเป็น AM ปุ๊บกูเริ่มยิง ad กูก็ยิงมั่วยิงแบบยิงไม่รู้ยิงยังไงแดกเงินกูไปฟรีๆบ้างก็มีอะไรเงี้ยคือแบบ หนึ่งคือเราไม่มีเทคนิคใช่ป่ะพอเรามีเทคนิคต่อให้ลูกค้าทักมา100คนเราก็ปิดไม่ได้ ถูกไหม แต่ตอนเนี้ย เรามีเทคนิคยังเรามีแล้วถูกไหม ถ้าลูกค้าทักมา100คนอย่างน้อยเราปิดได้30คนอันนี้ถือว่าเราประสบผลสำเร็จไหม ประสบผลสำเร็จโอเคป่ะ ส่วนใครที่ยัง มัวปัญญาอ่อนนั่งแค่ดู EP 1 EP 2 หรือว่า EP 3 แล้วมึงเข้าใจ กูจะบอกให้ว่ามึงอ่ะยังโง่อยู่ เข้าใจปะมึงยังโง่อยู่มึงยังเป็นคนที่อ่านหนังสือแค่สารบัญ เนื้อหาใจกลางความสำคัญมึงยังไม่ได้อ่านมึงยังไม่ได้อ่านจนถึงหน้าสุดท้าย มึงยังดูแค่ EP 1 EP 2 EP 3 มึงก็ยังไม่ถึงขั้นตอนนี้แน่นอนมึงยังไม่ถึง EP 6 แน่นอน EP เกี่ยวกับการยิงแอดโฆษณาที่ทำให้มึงได้ลูกค้าง่ายขึ้นโดยที่มึงไม่ต้องทักเข้าไปให้เขาด่าเข้าใจปะ แล้วผมก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ดูมาทุก EP และมาถึง EP นี้นั่นหมายความว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความตั้งใจคนที่มีความตั้งใจเนี่ยคือคนที่สามารถนั่งดูคลิปแม่งแบบวันเดียวนั่งดูหมด บางคนแม่งนั่งดูซีรีส์แบบ20ตอนซีรีส์เกาหลีเงี้ยแม่งยังดูได้นะเว้ยตอนละชั่วโมงอ่ะ แต่ดูกูพูดแค่เนี้ยมึงดูไม่จบมึงดูไม่ได้แล้วมึงไปบ่นว่า ปิด PS ไม่ได้ปิด PS ไม่ได้บ่นอยู่นั่นแหละในกลุ่มอ่ะกูแท็กให้ทุกวันกูโพสทุกวันว่าเข้าไปดูนะเข้าไปดูนะสนใจไหมไม่สนใจ บางคนสนใจก็ดูแค่ EP 1 EP 2แล้ว inbox กูมาว่าพี่ขอคลิปที่พี่บอกหน่อยว่าเป็นคลิปปิดการขายอะไรอ่ะทักมาทำไม ก็บอกอยู่ว่าแบบดูให้มันหมดดูให้มันจบผมซ่อนไว้อะไรไว้ทุกอย่างในสมองผมอะคุณเชื่อป่ะว่าผมทำงานเป็นขั้นตอนนะ อันดับแรกทำไมผมถึงบอกว่ามี3ขั้นตอน step ต่อมาคุณต้องมาดูนี่นะ มันดู EP 2นะแล้วมาดู EP 3นะ พอคุณดู EP 3แล้วคุณจะได้แบบเข้าถึงตัวผมได้ เห็นปะสมองผมอะมีเขาเรียกว่ามีอะไรอะ มีความคิดที่มันเป็นขั้นเป็นตอนที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงตัวผมได้เพียงแค่คุณดูคลิปและทำตามแค่นั้นเองจบ ไม่ต้องแบบ ดูแป๊บเดียวมึงแบบไร้สาระทุกวันนี้กูบอกเลยสายงานใครก็แล้วแต่ ไล่ลูกทีมตัวเองมาดูคลิปกูไล่ลูกทีมตัวเองมาดูคลิปผมนะ อันเนี้ยไม่ได้ว่าตัวเองแบบสอนดีหรือว่าอะไรนะแต่ผมผ่านมาหมดแล้วแล้วผมเป็นคนที่ไม่ใช่แบบหัวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่ลูกกระจอกอ่ะไม่ใช่แบบเด็กกระโปงอ่ะไม่ใช่เด็กกระโปง ผมเป็นคนที่ หารายได้จากทุกช่องทาง เข้าใจปะหารายได้จากทุกช่องทาง ไม่ต้องงง เดี๋ยวคุณจะฉลาดเองว่าทำไมผมถึงต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าสักวันหนึ่งว่า Leeminnon คือใคร Leeminnon เป็นยังไง Leeminnon มาจากไหน เดี๋ยวคุณก็รู้เอง ส่วนเรื่องการยิง ad ตะคอกไปปะวะ เดี๋ยวหาว่ากูพูดเสียงเบาอีก ก่อนจะไปขั้นตอนการยิง ad โฆษณาไปกดติดตาม Instagram ผมไว้ ผมจะตั้งเป็น private ไว้ก่อน คือ ทำไมต้องตั้งเป็น private ก็คือผมจะให้แบบครบ สมมติว่าครบ100 คนแล้วผมก็อนุมัติอนุมัติอนุมัติแล้วคุณก็เข้าไปส่งเอ้ยไม่ใช่เข้าไปส่อง IG ผมแล้วก็แคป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  แคปเอาเพราะว่าผมจะซ่อนไว้แล้วผมจะเปิดให้ ครั้งละ100 คนหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ผมจะทำอ่ะแล้วแต่คุณพอใจอ่ะเข้าใจปะ ทำไมผมต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าหลายๆคนยิง ad โฆษณาไป1มึงยิงแล้วมันไม่อนุมัติ2ยิงแล้วโดนแบนโดนปฏิเสธ ถูกปะ กูรู้พวกมึงโดน อนุมัติไปแป๊บนึงไม่ถึงชั่วโมงโดนแบนและแบนเพราะอะไร1เป็น LML 2เป็น แชร์ลูกโซ่3เป็นงานอะไรนะ ระดมทุนเนี่ยมันเข้าข่าย3อันเนี้ยคุณก็โดนแบนโฆษณาแล้วคุณก็โปรโมตต่อไม่ได้แล้วแดกเงินคุณไปฟรีๆถูกปะ แต่ของผมอ่ะผมยอมรับแหละว่ามันก็แดกเงินผมไปเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นผมทำผมไม่มีขั้นตอนไม่มีเทคนิคเหี้ยอะไรเลย จนมาถึงปัจจุบันเนี้ยผมถึงอยากให้ทุกคนดูคลิปไงดู YouTube ผมดูให้มันเข้าใจไม่ใช่ว่ามึงดู EP 1 EP 2มึงทักกูมาหาคลิปวิดีโอกูอยากจะด่ามึงมากเลยต่อให้มึงแก่แค่ไหนกูก็อยากจะด่ามึงเข้าใจปะเพราะมึงแบบแม่งโคตรโง่อะ กูเอาแบบสิ่งดีๆให้มึงแต่มึงไม่ฝักเขาเรียกว่าขวักไขว่ฝักใฝ่อะไร สักอย่าง ไม่รู้เรียกยังไงไม่รู้ นั่นแหละคือคุณไม่ยอมที่จะดูไม่ยอมที่จะอะไรเลยคุณจะวันๆคุณจะเอาแต่ PS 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 แล้วคุณก็บ่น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 ว่ากูไม่ได้กูไม่ได้กูไม่ได้ ผมจะให้ดู กูให้ดูเลย กูโชว์ก่อน แป๊บนึงเจ็บคอไอ้เหี้ย ผมให้ดูลูกทีมผม มาสมัครเข้ามาวันที่24สมัครเข้ามาวันที่24นะจำไว้วันที่24ไหนวะ โอเคสมัครเข้ามาวันที่24คุณดูวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่29 25วันปะ24 25 26 27 28 29 6วัน คุณดู เห็นอะไรไหม คุณเห็นไหม ผมดันลูกทีมผมทุกคนผมสอนลูกทีมผมทุกคน210คนที่มันหามามันขายไปได้ทั้งหมด18คน นั่นเท่ากับว่าอันนี้คือยังเข้าระบบไม่หมดนะเพราะว่าระบบเหมือนกับว่าอัปเกรดช้ามากช่วงนี้ตั้งแต่มันมีการ ปรับปรุงระบบอะไรตอน 2 ทุ่มเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ มันช้ามาก วันนี้น่าจะได้ประมาณ20กว่าคน มาแค่5วัน6วันจะขึ้น AM แล้วคุณเห็นอะไรไหม 1มันอะ ตั้งใจทำและมันดูผมแล้วมันถึงมาสมัคร คุณเข้าใจไหม เพราะว่ามันเห็นว่าผมอะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่คนธรรมดานะไอ้เหี้ยเนี่ยมันเป็นคนที่แบบเอ้ยความคิดเร็วไปเร็วทำเร็วอะไรหยิบจับได้ทำเป็นเงินเป็นทองได้มันทำ เนี่ยถ้าคุณมองผมอย่างเงี้ยได้ คุณก็จะเข้ามาหาผมแบบ พี่สอนผมหน่อยพี่ ผมอยากไปเรียนด้วยพี่แบบอยู่แถวไหนอะไรเงี้ยมีคนทักมาหาผมทุกวัน ถามว่าผมแพ้พี่กุมภาไหมก็แพ้แหละเพราะว่าพี่กุมภาเขาอายุเยอะกว่าประสบการณ์เขาก็เยอะกว่าแต่ว่า ในเรื่องความรู้ผมเทคนิคผมประสบการณ์ผมก็ไม่ได้น้อยหน้าใครเข้าใจปะก็ไม่ได้น้อยหน้าใครสามารถมาสอนงานพวกคุณได้ ถามว่าทำไมยังไม่ขึ้น AM ก็เพราะพวกกู ก็กูมานั่งมัวอัดคลิปวิดีโอสอนพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วกูตอบดูคำถามลูกทีมทุกคนเลยนะไอ้มึงว่ากูดีใจดีป่ะไอ้เหี้ย ทักเฟซกูบ้างทักไลน์ส่วนตัวกูบ้างแบบทุกวันเนี้ยกูไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยแต่กูลบไลน์กูสร้างใหม่แล้วไอ้เหี้ย ทักมาพี่เขาตอบแบบเนี้ยต้องตอบยังไง เก็ตปะ ทักอย่างนี้ต้องตอบยังไง กูก็ วันวันหนึ่งกูไม่ต้องทำอะไรแล้วกูตอบแค่ลูกทีมกูกับไอ้ แต่ไม่เกินอาทิตย์นี้ไม่เกินอาทิตย์หน้าน่าจะได้ขึ้นมั้งไม่เกินสิ้นอาทิตย์หน้าก็ขึ้นแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยก่อนจะขึ้นก็แบบขอพาพวกคุณไปแบบ AM หน่อยแล้วกันเนาะสงสาร ว่าบางคนแม่ง AT ยังไล่ให้มาดูคลิปกูเลยตลก ถูกปะ โอ้ยขำ อ่ะเข้าเรื่อง ไปกด follow ไว้ผมจะตั้งเป็น private ไว้ก่อนไปกด follow ไว้ พอ follow เสร็จผมจะเปิดรูปภาพที่ผมเขาเรียกว่าอะไร ไม่ให้คนเห็นอะซ่อนไว้แล้วผมเพราะว่าผมไม่ชอบให้ไอ Instagram ผมมันดูวุ่นวายอะ ให้มันมีแต่รูปแต่รูปอะไรเงี้ยเข้าใจปะ ผมก็จะไปเปิดให้ทีละเซตสมมุติว่าโอเค request มาเต็ม100โอเคผมรับแล้วผมเปิดให้ชั่วโมงนึงอะไรเงี้ย เปิดแช่ไว้ให้ชั่วโมงนึงแล้วพวกคุณก็เข้าไปดูไปแคปไว้แล้วก็ไปทำตาม ทำไมต้องทำตามผมหนึ่ง การโปรโมทของผมไม่ใช่การโปรโมทแบบสร้างรายได้แบบเขาเรียกว่าไม่ได้โปรโมทแบบตรงๆอ่ะ ไม่ได้โปรโมทแบบตรงๆ เป็นการโปรโมทที่แบบ อ้อมหน่อยอ้อมหน่อยนิดนึงเพื่อหลีกเลี่ยงการโดนแบนการถูกปฏิเสธ เนี่ยแหละทำไมผมถึงบอกว่า ผมลองมาหมดแล้วใช้วิธีไหนมาใช้วิธีไหนทำผมลองมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็เอาไปทำตามแค่นั้นเองแคปชั่นที่ผมทำยังไงคุณก็ไปพิมพ์ทำตามแค่นั้น จบไหม ส่วนเรื่องรูปเจ็บคอว่ะ เหี้ยน้ำไม่มีส่วนเรื่องรูปภาพนั้นน่ะ คุณก็ ไปแคปเอารูปภาพผมก็ได้ แคปไปแล้วก็ไปจัดการเป็นของตัวเองถ้ามันเรียบร้อยนะมันจะมีผมจะเปิดให้ประมาณ7หรือ6ภาพนี่แหละโอเคคุณก็ไปแคปแล้วก็ทำตามนั้น โอเคปะ you get ไหม ถ้า you get แล้วคุณก็ผ่านอะไรเงี้ย แล้วก็สิ่งที่ผมจะพูดอีกก็คือ หลังจากที่คุณยิง ad แล้วอ่ะโอเคคุณจะได้ผลตอบรับยังไงเนี่ยผมไม่ confirm 100% นะ เพราะว่า1ตอนเนี้ยคือคนยิง ad ก็ค่อนข้างเยอะ2แต่ว่าสิ่งที่ผมให้คุณได้คือกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมาย ผมจะสอนยิงแค่ใน Instagram นะครับผม ทุกคนต้องไปทำการ ดาวน์โหลด แอป ไม่ใช่ดิ ทุกคนต้องไปสมัคร Account Instagram ไว้1 Account สมัครเพิ่มนะ แล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรมันสมัครไว้ก่อน อย่าเพิ่งกดที่อะไรเลยนะ อย่าเพิ่งกด เรามาเริ่มกันดีกว่า มาเริ่มการยิงแอดกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนทีละ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทีละขั้นตอน อันนี้ผมจะสอนการยิงโฆษณาใน Instagram นะ ผมจะไม่ยิงในเพจ เพราะเพจมันจะวุ่นวาย แต่ว่า Instagram กับเพจอ่ะ มันจะคู่กัน เข้าใจปะ มันจะคู่กัน โอ้ย เพิ่งไปกินสไปซ์มาจะเลย มันจะคู่ มันจะเชื่อมกันอยู่แล้วอ่ะ โอเค ทุกคนเข้าไปที่ Instagram ของตัวเองนะครับผม หลบให้รูปภาพหน่อย หลบให้คลิปหน่อย เข้าไปที่ Instagram ของตัวเอง แล้วทุกคนก็เลือก ตรงที่เป็นโปรไฟล์นะครับ พอเลือกตรงที่เป็นโปรไฟล์เสร็จก็เลือกข้างบนสุด ตรงที่มันเป็นชื่อของเรานะ ไปช้าๆ ตรงที่มันเป็นชื่อของเรา พอเข้าไปเสร็จคุณก็กดเพิ่มบัญชีผู้ใช้ พอกดเพิ่มบัญชีผู้ใช้เสร็จแล้ว กดเลือกสร้างบัญชีใหม่ ตั้งทีนี้ทุกคนตั้งชื่อเลยว่าจะเอาเป็นชื่ออะไร แนะนำว่าไม่ต้องใช้คำว่า Fingo Thailand นะ มันซ้ำ ผมจะตั้งเป็น Lee underscore มินน ถ้ามันไม่ซ้ำมันก็จะขึ้นว่าผ่าน โอเคปะถ้ามันไม่ซ้ำมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะ ถ้าใครซ้ำอ่ะมันจะขึ้นเป็นสีแดง แสดงว่ามีคนใช้ชื่อนี้ไปแล้ว โอเค you know แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ หรือว่าใครใช้ภาษาอังกฤษ ก็กด next ครับผม ทีนี้มันให้เลือกว่าสำหรับใครที่มี2อัน 3 อันอะไรเงี้ย มันก็จะให้เลือกว่าจะให้ล็อกอิน ผ่านยังไงบ้างนู่นนี่นั่น ผมมี2อันไง ผมมีบัญชีหลักกับบัญชีร้าน มันก็เลยจะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดถัดไป นี่แหละ ลายเด้งไม่หยุด Anyone who can log in Leeminnon will have access to เลือกแล้วจ้า แป๊บหนึ่งนะ พอกดเข้าไปปุ๊บมันก็ยินดีต้อนรับสู่ Instagram ใหม่ของเรา แทนแทนถูกปะ เราก็กดสมัครใช้ให้เสร็จนะครับ มันก็จะมาหน้านี้แล้วเพิ่มรูปโปรไฟล์ แล้วกดเพิ่มรูปเข้าไปใครอยากได้รูปหมาได้รูปแมวก็ตามนั้นอ่ะโปรไฟล์คุณอ่ะ อยากได้เงินก็เอาหมาเอาแมวไปขาย <laughs> นะ แล้วก็กดเพิ่มเข้าไปพอเพิ่มเข้าไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวของผมจะไม่เพิ่มนะเสียเวลา ใครจะเพิ่มก็เพิ่มแล้วผมก็กดข้าม ไปก่อน บันทึกข้อมูลการเข้าสู่ระบบ แล้วก็บันทึกหรือว่าจะไม่บันทึกอะไรก็แล้วแต่เรื่องของคุณ ผมกดข้ามอย่างเดียวช่วงนี้ มันก็จะขึ้นมาว่าคนนี้รู้จักไหมกดติดตามได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็กดข้ามเพราะผมไม่ติดตามใครผมเชิด ผมยิง เข้าใจปะ หนุ่มฟ้า หล่อเฟีย อนุญาตให้ค้นหา คนที่จะติดตาม โอ้ เด้งไม่หยุดจริงๆ ไม่ใช่ลูกทีมผมด้วยนะ <laughs> LINE แอดอะใน LINE แอดอะไม่ใช่ลูกทีมผมนะ อนุญาตให้ค้นหา ผมไม่อนุญาตแล้วกันลงแม่ง มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผมพอใครได้มาหน้านี้แล้ว เราจะเลือกที่เนี่ยรูปเป็นรูปคนนะครับด้านล่าง ขวามือ เลือกเป็นรูปคนด้านล่างขวามือ แล้วเราก็จะมาทำในส่วนของ การทำเรียกอะไรเปิดเป็นธุรกิจเป็น business กดตรงขีด3ขีดด้านบนด้านขวามือสุดนะครับกดเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บคุณไป ตั้งค่า ตั้งค่าเสร็จคุณไปที่บัญชี ถูกไหมวะไอ้เหี้ย เปลี่ยนไปใช้บัญชีมืออาชีพคุณเห็นข้างล่างสุดไหม คุณเห็นข้างล่างสุดป่ะสีฟ้าถ้าคุณไม่เห็นคุณใส่แว่นนะ กดเข้าไปมันจะมี Creator กับธุรกิจเราเลือกเป็นธุรกิจ เราเลือกเป็นธุรกิจ คุณเห็นหรือยังว่าโทรศัพท์ผมอะวันวันหนึ่งแบบ กูต้องตอบ กูต้องตอบอะ เราเลือกเป็นธุรกิจแล้วกดถัดไปครับพอกดถัดไปเสร็จ แล้วก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ เลือกหมวด หมู่เราเลือกเป็นอะไรอ่ะ เราเป็นบล็อกเว็บบล็อกเกอร์ส่วนตัว หรือว่าค้าขายสินค้าบริการดี เอาไหน เอาค้าขายสินค้าบริการแล้วกัน ติ๊กปุ๊บแล้วก็กดถัดไป รอมันนิดนึง ชิมหายขึ้นมาหมดเลยเบอร์กูเมลกู ไม่ต้องโทรมานะจ๊ะ แล้วก็กดถัดไปได้เลย โอ้โห ขึ้นสนั่นหวั่นไหว ทีเนี้ยมันจะให้เลือกเพจใช่ปะเราจะต้องมี Account Instagram พร้อม โอ้ยน้องสาวก็โทรมา ขออนุญาตตัดสายก่อน ฮัลโหลครับ มาต่อกัน เมื่อกี้น้องสาวผมมันโทรมา แล้วหน้าจอโทรศัพท์ผมมันเลยโดนตัดไปด้วยแล้วทีเนี้ย มันอยู่ในช่วงที่ทุกคนกำลังสร้างเพจ Facebook ใช่ไหม คุณก็ทำตามที่ผมอธิบายไปเลย แต่คุณจะไม่เห็นภาพนะ อันนี้ต้องขอโทษด้วย คุณจะไม่เห็นภาพ แต่ว่าเดี๋ยวคุณจะมาดูในหลังจากที่คุณสร้างเพจเสร็จแล้วอ่ะ มันจะให้ตั้งชื่อให้เลือกหมวดหมู่ คุณก็ทำตามขั้นตอนมันไปนั่นแหละ พอทำเสร็จปุ๊บ คุณก็จะมาอยู่ที่หน้า Instagram ของคุณ มันจะเข้ามาอยู่หน้า Instagram แล้วคุณก็เลือก มันจะมาในอยู่ หน้ายินดีต้อนรับสู่ Leeminnon ลี_มินนใช่ปะโอเค มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับผม แล้วเราก็ จะต้องกรอกข้อมูลให้ครบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ของผมไม่กรอกนะครับ ผมก็จะไปต่อ เพราะว่าผมขี้เกียจเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะ ผมก็กดปิดกากบาทออก ปิดกากบาทออกเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยคุณก็มาเนี่ย มันจะมาเป็นแบบโปรไฟล์แบบ business แล้ว นั่นคือคุณสามารถโปรโมทได้ คุณสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ swipe up ได้ในเคยเห็นพวกเน็ตไอดอลปะ เคยเห็น คนที่มีผู้ติดตามหลักหมื่นปะ ที่สามารถทำได้เลยอ่ะ อันนั้นแหละ คุณก็สามารถทำ swipe up ได้ใน story อะไรเงี้ย หรือว่าสร้างโฆษณาต่างๆ พอหลังจากนั้นคุณจะมาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ พอมาอยู่หน้านี้คุณก็กรอกข้อมูลอะไรให้ครบ 4 ขั้นตอนเนี่ย0ถึง4ขั้นตอน กรอกให้เสร็จ พอเสร็จแล้วอ่ะ คุณก็ไปก๊อปเอาภาพแล้วก็วิดีโอที่ผมจะเปิดให้ใน Instagram ผม อันนี้ไปกด follow ผมจะเซตเป็น private account ไว้ก่อน เพราะว่าผมจะเปิดเป็นรอบไม่งั้นพวกคุณก็แบบทยอยกันเข้ามาทยอยกันเข้ามาแล้วผมวุ่นวายอ่ะ ผมไม่ชอบคนที่ทำงานไม่เป็นระบบ ผมไม่ชอบคนที่ ไม่เป็นระเบียบ ไม่เข้าใจปะ หลังจากที่คุณเข้ามาหน้านี้แล้ว แสดงว่าคุณเสร็จแล้วคุณก็ไปใส่รูปโปรไฟล์อะไรให้เรียบร้อยแก้ไขแบบเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อย แล้วเรื่องการโพสต์ผมจะมา เรื่องการโพสต์การโปรโมทอ่ะผมจะมาสอนใน EP หน้า งงปะ ไม่งั้นอ่ะคุณจะรู้สึกแบบโอ้ my god ทำไมมันหลายขั้นตอนจังเลยว่าอีเหี้ยแค่สร้างอันนี้ยังยากเลยอย่างเงี้ย มันจะหลายขั้นตอนนะ ผมก็จะให้ทุกคนสร้าง Account แล้วก็ สร้างเพจ Facebook ไปเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยเหลือแค่พวกคุณไปก๊อปข้อมูลผมจาก Instagram ผมอันนี้ ย้ำให้หลายรอบมากนะ ไปกดผมจะตั้ง private รอแล้วผมจะรับเป็นชุดๆเป็นรอบๆใครที่มาแบบ มาเร็วผมก็ครบแต่ว่าครบ100ครบ200ผมก็รับแล้วผมก็จะเปิดให้1ชั่วโมงเพราะว่าผมไม่อยากให้แบบ Instagram ผมมันแบบ มันวุ่นวายอ่ะคุณดูเนี่ยผมก็แบบให้มีแต่รูปให้มีแต่อะไรอย่างเงี้ย เก็ตปะ ไม่งงนะ ส่วนใครที่แม่งไม่เคยดูคลิปหรือว่าไม่เคยอะไรเลยอ่ะ คือแบบกูกราบละไปดูใหม่นะดูให้มันครบ EP 4 EP 5 EP 3 EP 4 EP 5ดูให้มันครบหรือว่าอันไหนก็ตามที่อยู่ในช่องอ่ะไปดู นะครับผมแล้วก็วันนี้ผมเจอมีคนดูดคลิปผมไป ขอร้องอย่าดูดนะอย่าดูดเลิกดูด วางกระป๋องกาวก่อนมึงอ่ะไอ้สัตว์ดูดไปทำเหี้ยอะไร เดี๋ยวกูตามไปด่าเดี๋ยวมึงรอดูก่อนรอก่อน ให้กูว่างก่อนช่วงนี้กูไม่ค่อยว่างเพราะกูตามลูกทีมคนอื่นอยู่ไอ้เหี้ย ตามสอนไอ้เหี้ยใช่เรื่องกูปะ ไปกดติดตามนะครับแล้วก็ EP หน้าผมจะมา สอนโปรโมทอีกรอบนึงสอนการจ่ายตังค์นะครับ โอเค you know หรือเปล่าถ้าไม่ know ก็ไม่โอเคนะคะ